เอางี้ผมให้คุณไปตัวหนึ่งคุณเลือกเอาเลย
สุดยอดสิบเต็มสิบไม่หักเลย แต่ แต่คือเมื่อกี้ผมร่วมหยอกหยอกกับพี่พี่ เอฟ ซี เฉยๆแต่ผมว่าคิดว่าถ้าสองตัวนี้เป็นตั้งอยู่ที่
ว่า
บริษัทน่าจะทุกคนน่าจะเป็นไฮไลท์เด็ดที่เขามามาแล้วก็ถ่ายภาพกัน
อ่ะ ครับ
เดี๋ยวถ้างั้นก็ยกสองตัวไปแล้วผมรับตัวนี้ไปก็ได้ครับ
ไปไปไป ไป มึงเดือดคืบเสียเอาศอกแล้วเสมอนี่
เอา เอา
แบ่งกันที่บริษัทผมก็เอาไปไว้ตัวหนึ่งบริษัทคุณก็ตัวหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บผมรอตัวนี้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ผมทำอะไรผิด
พี่ ให้ทีมงานไปยกทั้งสองตัวนั้นมาตั้งตรงนี้ดิให้มันเลือก ยกมา ไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อย่าทำอย่างนั้นไป
มันไม่ ไม่
ต่อหน้า เอฟ ซี เกือบ สองพัน คนคุณกล้าปฏิเสธได้ไงล่ะ
อะไรเนี่ย หมายถึงว่าเดี๋ยวผมเอาตัวเล็กเมื่อกี้ผมบอกว่า
อะไร
เดี๋ยวเอาตัวเล็กเมื่อกี้บอกไปแล้ว
ไม่เอาหรอกตัวเล็กเอาตัวใหญ่เลยให้ตัวใหญ่
อ๋อ อ๋อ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 
ไม่ คือความตั้งใจผมอ่ะ อยากจะให้เป็น เป็นความทรงจำระหว่างเรา